สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง PJ_UNZIP วันนี้ผมจะมา review vr Stand Alone ตัวนี้ครับ Pico สี่ หลังจากได้ลองมาสักพักแล้วนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง และถ้าเทียบกับตัวยอดนิยมอย่าง Oculus Quest สอง เนี่ย จะดีกว่าหรือแย่กว่าขนาดไหน ลองมาชมกันเลยครับผม เริ่มจากการแกะกล่องนะครับ ภายในกล่องก็ จะมีตัวแว่นนะครับ อันนี้ผมแกะใช้ลองใช้แล้วล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอยนะครับ จอยรูปร่าง จอยเขาจะมีแบตมาให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือนะฮะ อันนี้เป็นที่ อุดรูตรงดั้งนะครับ จะทำให้แสงไม่เข้านะฮะ แล้วก็จะมี ขอบสำหรับ ใส่ป้องกันเวลาสำหรับคนใส่แว่น แล้วก็จะมีพวกสายชาร์จอะแดปเตอร์อยู่ในกล่องนี้นะฮะ โอเค ตัวแว่นก็ พลาสติกก็ ดูโอเคนะฮะ ดู ดูค่อนข้างเนี้ยบดีเหมือนกัน ข้างหลังนี้จะเป็นเป็นหนังนะครับ ตรงที่ส่วนหลังตรงนี้จะเป็นหนัง ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโฟม ข้างหน้านี้เป็นโฟมสามารถแกะออกง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็กครับ สามารถแกะล้างได้ง่ายๆเลย คือดึงออกมาแค่นี้เองฮะ ไม่เหมือนไม่เหมือน Quest สองนะครับ Quest สองนี่กว่าจะง้างกว่าจะแกะออกมายากอยู่ แล้วนี่ครับ ส่วนที่ผมบอกว่าผมชอบที่ปิดรูตรงหน้า เนี่ยครับเขาจะใส่อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาไปประกอบร่าง ปึ๊บ เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ง่ายๆเลย ครับ เจ้าแว่น Pico สี่ นี้ก็เป็นแว่น vr Standalone นะครับ เหมือนกับ Quest สอง ฮะ คือมี โอ เอส อยู่ในตัวเลย สามารถเล่นในตัวมันเองได้เลยนะฮะ ไม่ต้องต่อมือถือหรือต่อคอมพิวเตอร์นะครับ โอ เอส ที่เขาใช้ก็จะเป็น Android นะฮะ ตัวนี้ ซึ่งความเร็ว ซี พี ยู ตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวเดียวกับ Quest สอง เหมือนกัน คือตัว Snapdragon เอ็กซ์ อาร์ สอง แต่แรมเขาให้มาเยอะกว่า Quest สอง นะครับ Pico เขาให้แรมมา แปด กิกนะครับ ส่วน Quest สอง เขาให้แรมมาแค่ หก กิก แต่พอใช้งานจริงๆอะครับ ผมว่าความเร็วก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ การใช้งานก็เหมือน Oculus Quest สอง นะครับ คือเราต้องสร้างขอบเขตการเล่นของเราก่อน เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้า home หน้า home ได้ เวลาเราเดินแบบจะเลยขอบเขตการเล่นเนี่ย ก็จะมี virtual wall หรือกำแพง ให้เราเห็นนะครับว่าไม่สามารถเดินข้ามตรงนี้ไปได้นะ ตามที่เราตั้งไว้ครับ ความละเอียดของ Pico สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะเยอะกว่า Quest สอง นิดนึงครับ คือความละเอียดจะอยู่ที่ตาข้างละ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็จะทำให้ภาพคมชัดขึ้นมากกว่านิดหน่อย
Pico สี่ นะครับ ก็มีการปรับ IPD เป็นแบบระบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ขนาด หกสิบสอง ถึง นี่ครับ เจ็ดสิบสอง IPD ก็คือแบบเป็นระยะห่างของตาเรานะครับ ว่าลูกตาเราห่างกันเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็น Quest สอง เนี่ยจะปรับได้แค่ สาม ระยะครับ แต่ Pico สี่ นี้ปรับได้ทุก step เลยครับ แต่ Pico สี่ เขา support refresh rate แค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Quest สอง ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ฮะ โหมดมองทะลุด่วนหรือว่า Pass Through นะครับ แตะที่ด้านขวา สอง ครั้งอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเปิดปิดโหมดมองทะลุได้
จุดเด่นอีกอย่างนะครับของ Pico สี่ คือ lens เขาอ่ะเป็น lens แบบ pancake นะครับทำให้เกิด flare น้อยกว่าเวลาเล่นเกมนะครับ flare หรือ God Ray เนี่ยจะเกิดขึ้นเวลาแบบฉากในเกมหรือในหนังมีส่วนที่สว่างมากๆอยู่ครับ แสงนั้นมันจะฟุ้งแล้วก็กระจายตามที่เห็นในภาพนะครับ เดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้ ซึ่งไอ้เจ้า Pico สี่ เนี่ย God Ray มันน้อยลงกว่า Quest สอง ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ คือไม่ได้หายไปทั้งหมด ส่วนเรื่อง Screen Door Effect ตัวนี้ก็น่าจะน้อยกว่า Quest สอง นะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆ ผมก็แทบไม่รู้สึกเลย Screen Door Effect เนี่ยก็คือเหมือนกับเวลาเรามองผ่านมุ้งลวดอะครับ คือมันจะเห็นเป็น ตารางดำดอดำซึ่งแว่น vr เก่าๆ ความละเอียดต่ำๆ จะเห็นชัดครับ แต่ว่าตัวนี้ผ่านสบายครับ อ้อแต่จะมีฝรั่งบางคนนะครับที่เจออาการแปลกๆที่จอ อย่างเช่น Black Dot กับ Mula Effect นะครับ Black Dot นี่ก็คือจะมีจุดดำๆโผล่ขึ้นมาในจอนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นทั้งจอนะครับ เป็นเฉพาะที่ ส่วน Mula Effect นี่ก็เหมือนกันครับ คือเหมือนกับเป็นจอเปื้อนคราบอะไรสักอย่างหนึ่ง นึกถึงเวลาแบบ เรามองกระจกใส เรามองผ่านกระจกใส แล้วกระจกใสนั้นเปื้อนคราบอะครับ ประมาณนั้น บางคนเขาก็เป็นแล้วเขาเอาไปเคลมมา บางคนก็ เคลมปุ๊บกลับเอาได้ตัวใหม่กลับมาก็หายไม่มี บางคนก็เคลมมาแล้วหนักกว่าเดิมก็มีนะครับ ส่วนของผมอะ ของผม ผมดูแล้วมันแบบมันจางมากเลยครับ จริงๆเรียกว่าไม่มียังได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองกับสีเทาสว่างๆหน่อยเงี้ย ก็คือจะเห็นบ้างแต่ว่าน้อยมากครับ ถือว่าผมโชคดีที่ได้ตัว ที่ไม่มีปัญหานี้มา เรื่องการสวมใส่นะครับ ตัวนี้ใส่สบายมากครับ สบายมากกว่า Quest สอง โคตรเยอะฮะ คือถ้าตอนผมใช้ Quest สองอ่ะหนักด้านหน้ามากเลย แล้วเวลาใช้งานในนานอ่ะในลูกตานี่ร้อนอบอ้าวเลยครับ เวลาเล่นเกมที่แบบมีออกกำลังกายอ่ะ คือฝ้าขึ้นจอแน่นอนครับ แต่ Pico สี่ นี่สบายนะครับ คือ คือเขา balance น้ำหนักได้ดีครับ แล้วก็มีมีลม มีพัดลมแบบระบายอากาศข้างในด้วย คือเล่นเล่นหนักยังไงเล่นเกมกีฬายังไงก็คือไม่มีฝ้า ไม่มีทางที่ฝ้าขึ้นหน้าจอแน่เลยฮะ เนี่ยครับ เวลาใส่ก็ใส่ไม่ยากนะครับ ก็คือ เราแปะอย่างนี้ไปก่อนครับ แล้วเราก็ ใส่ไป แล้วก็หมุนล็อกข้างหลังเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องเสียงนี่ครับ เสียงระบบ ทรี ดี เขาทำออกมาได้ดีมากเลยครับ มีมิติดี แต่เสียงจากลำโพงติอย่างเดียวครับเบามาก แล้วถ้าเล่นในที่เงียบๆอ่ะมันยังพอได้ยินอยู่นะครับ แต่ถ้าไปเล่นที่เสียงดังเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ขนาดเปิดเสียงสุดแล้วอ่ะ ยังเกือบไม่รอดครับ แล้วปุ่มเพิ่มลดเสียงอ่ะ มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับ มันค่อนข้างกดยากไปหน่อยครับ เวลาสมมติเวลาเราใส่เงี้ย เราใส่ปุ๊บแล้วเราจะแบบปกติเวลาเพิ่มลดเสียงน่าจะแบบน่าจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันดันมาอยู่ตรงนี้ อืม มันก็เลย ทำให้กดยากขึ้นนิดหน่อย เรื่องแบตเตอรี่นี่ผมบอกเลยครับว่าแย่มาก หมดเร็วกว่า Quest สองซะอีกครับ ตามสเปคนะฮะ บอกว่าแบตใช้งานได้ สาม ชั่วโมง เอาจริงๆผมใช้ชั่วโมงหนึ่งก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เตือนให้ชาร์จแล้วนะฮะ สำหรับแบตเตอรี่ผมว่ายังไม่ผ่านครับ ส่วนการ tracking ของจอยนะครับ track ดีนะครับ เหมือนเหมือน Quest สอง ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ คือ track ไม่ไม่มีเอ๋อไม่มีอะไรเลยฮะ แม่นยำ จอยผมให้ผ่านครับ
เอาละครับ ก็มาดูเรื่อง track มือกันบ้าง เขาก็มี track มือนะครับ เหมือนกับ Oculus Quest สอง แต่ผมว่า track มือของเขาอะ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะบางจังหวะมันก็มีแบบ มือเด้งๆมั่ง แล้วก็แลกบ้างช้าบ้าง บางทีก็กดติดกดไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วเกมที่ support เขาก็ยัง ไม่มีตัวไหน track มือได้นะครับ ผมลองเข้าไปหายังไม่เจอตัวไหนมีเลย ก็เลยคิดว่า track มือก็อาจจะยังใช้ไม่ได้จริงครับ
ส่วนการมองทะลุแบบ ส่วนการมองทะลุแบบ Pass Through นะครับ คือ Quest สองอ่ะเขาจะเห็นเป็นแค่ขาวดำใช่ไหมครับ แต่ Pico สี่อ่ะเขาเห็นเป็นสีครับ แล้วก็ มันชัดประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเวลาเรามองซ้ายมองขวาแบบภาพมันจะมีบิดเบี้ยวบ้างอะไรเงี้ย แต่ ก็ ก็สามารถทำให้เราหยิบจับของอะไรได้ถูกต้อง ก็คือ Pass Through เป็นสีนี่ผมให้ผ่านครับ ถือว่าดีกว่า Quest สอง เยอะครับ มาดูเรื่องแอปภายในกันบ้างนะครับ แอปที่เขาให้มาก็ค่อนข้างมีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะขาดแอปที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่น YouTube vr เป็นต้นนะฮะ คือ YouTube ที่เขาให้มาจะเป็นแบบ web-based ครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับดู YouTube ผ่าน Pico Browser ฮะ ซึ่งมันบางทีแบบผมดูบางทีมันก็ช้า บางทีมันก็ค้าง บางทีโหลดแล้วจอมืดอะไรเงี้ยครับ แต่พอเราปิดแล้วเปิดใหม่มันก็สามารถกลับเข้ามาดูได้ แต่มันก็ดู vr บน YouTube ได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น vr หนึ่งแปดศูนย์ สามหกศูนย์ หรือว่าเป็น ที ดี หนึ่งแปดศูนย์ หรือ ที ดี สามหกศูนย์ นะครับ มันปรับได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพวก vr บน YouTube อะเราหา Quality ดีๆ ยากมากเลยฮะ คือบางอันเป็น ที ดี vr หนึ่งแปดศูนย์ ก็จริง แต่เปิดมาแบบปวดตามากเลยครับ ก็มี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอป YouTube vr ของ Quest สอง ผมว่าใช้ดู YouTube ได้ดีกว่าเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับเขาเขา customize มาดีหรืออะไรสักอย่าง คือดูง่ายกว่าของ Pico เยอะเลยถ้าเป็น YouTube นะฮะ ส่วนแอปอื่นๆที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น Pico Video นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ vr ในแอปนี้ก็ถือว่าคมชัดได้ทีเดียวนะฮะ แต่วิดีโอค่อนข้างมีน้อยครับ แอป Pico Video เนี่ยก็สามารถดู TikTok ได้นะครับ แต่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวก็เปิดดูได้ บางทีเดี๋ยวก็เปิดดูไม่ได้ครับ ต้องลองปิดแล้วเปิดใหม่ลองเรื่อยๆฮะ ส่วนใน store นะครับ ก็มีเกมต่างๆ ที่ทั้งโหลดฟรีและแบบจ่ายเงินนะครับ
Special grenade.
ครับ แอปที่สมควรซื้อมากที่สุดนะครับ คือ Virtual Desktop แต่การซื้อใน Pico Store อ่ะก็ค่อนข้างยุ่งยากกันนะฮะ เพราะว่าเราต้องไปโหลดแอป vr Assistant for Pico ซึ่งไอ้เจ้าแอปตัวเนี้ยมันไม่มีให้โหลดในไทยครับ จึงต้องไปหา เอ พี เค มาลงเอง แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าใน Android เนี่ย มันก็เสี่ยงกับการไปเจอ เอ พี เค เถื่อนที่มีไวรัสใช่ไหมครับ ส่วนผมผมใช้ iOS เนี่ยก็ต้องไปขอ Beta แอปจาก Support Pico มาลง แล้วก็จะใช้ได้แค่ เก้าสิบ วันเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้ออ่ะก็คือทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็ซื้อ Virtual Desktop ครับ ส่วนเกมอื่นๆ แอปอื่นๆ ก็อย่าเพิ่งไปซื้อครับ นอกจากรอรออ่า Pico จะมาเปิด Region ในไทยก่อน ตอนนั้นค่อยซื้อก็ได้ครับ ถ้าตอนนี้ผมแนะนำซื้อแค่ Virtual Desktop อย่างเดียว เพราะว่า Virtual Desktop เนี่ยมันคือแอปเทพเลยนะครับ ที่ปลดปล่อย Pico เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเทพยังไง เจ้า Pico สี่ นะครับก็จะมีแอปอีกแอปหนึ่งนะครับ คือ Stream Assistant ไอตัวเนี้ยคือจะเป็นตัวที่สามารถเชื่อมต่อ Pico ของเรากับคอมพิวเตอร์ได้ คือจะต่อได้ทั้งแบบมีสายและไร้สายนะครับ ต่อเพื่อสามารถเล่นเกมผ่าน Steam vr ได้ฮะ เกมนี้มันจะหลอนมากเลยนะเนี่ยถ้าเล่นคนเดียว ข้อเสียอันสำคัญเลยนะครับก็คือมันใช้ได้แต่กับ Steam vr เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถแอบเล่นเกมหรือซื้อเกมบน Oculus ได้ แต่สิ่งที่จะมาทำลายกำแพงกั้นระหว่างค่ายก็คือ Virtual Desktop นี่แหละครับ เมื่อเราใช้ Virtual Desktop เนี่ย ภาพที่ได้จะดูคมกว่านะครับ แล้วก็ lag น้อยกว่า Streaming Assistant มาก และที่สำคัญนะครับ Virtual Desktop เนี่ย มันทำให้เราสามารถเล่นได้ทั้ง Steam vr เกมใน Oculus Store แล้วก็สามารถเข้าแอปอื่นๆที่ Support อย่าง slr อะไรอย่างนี้ก็เข้าได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมก็จะลองมาใช้ Virtual Desktop ให้ดูนะครับ Virtual Desktop ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถเล่นเกมจาก Oculus Store ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า Vader Immortal ให้ดู
Hunters. Okay, I think I can activate them, but I'm gonna need a minute. Can you cover me? What did you do?
เห็นไหมครับ อันนี้ก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับ แต่เท่าที่สังเกตนะครับ คือบางเกมใน Oculus อ่ะ มันจะมืดมากกว่าเล่นบน Quest สองอะครับ อาจจะต้องมาปรับแกมมาดึงให้สว่าง ก็จะช่วยได้หน่อยหนึ่งฮะ ส่วนเกมที่เล่นผ่าน Steam ความสว่างจะปกติดีนะครับ แต่บางเกมใน Oculus ก็ไม่เป็นนะครับ อย่าง Amaze เนี่ยก็ไม่เป็น ข้อสำคัญในการ stream ไร้สายนะครับ คือขั้นต่ำต้องเป็น Wi-Fi ห้า กิกนะครับ และขอให้อยู่แบบอยู่ใกล้เราเตอร์หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบอยู่คนละชั้นอย่างเงี้ย ผมลองผมลองดูของผมนะครับ คือผมใช้ Wi-Fi หก ผมอยู่คนละชั้นกับเราเตอร์ ผมจะเชื่อม Wi-Fi ได้ที่ความเร็วประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมกะบิตนะครับ เวลาเล่นเกมพวกยิงปืนซอมบี้หรืออะไรแบบเนี้ยพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ Beat Saber อย่างเงี้ยเล่นเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางฉากที่มันต้องมีฟันเร็วๆเงี้ยมันจะ lag พอสมควร แต่พอผมเอาเราเตอร์มาวางชั้นเดียวกัน แล้วก็ต่อเล่นใกล้ๆนะครับ คือจะต่อด้วยความเร็วประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตอะไรเงี้ย แบบนี้ผมสามารถเล่น Beat Saber ได้พลิ้วเลยนะครับ คือไม่คือมี lag บ้างแต่น้อยมากเลยครับ คือแทบแทบไม่ lag แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก lag จริงๆนะครับ ก็แนะนำให้ต่อสายนะครับ ก็คือหาสาย ยู เอส บี ซี สามจุดสอง มาต่อเล่นนะครับ รับรองไม่ lag ชัวร์ครับแบบนั้น โอเคครับ มาสรุปข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะครับคือ สวมใส่ สบายมากครับ คือตัวนี้ใส่ได้ใส่เล่นนานแบบไม่ร้อนหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีพัดลมระบายอากาศอยู่ข้างใน คือไม่เหมือน Quest สองครับ Quest สองใส่ไปมันจะกดข้างหน้าลงแล้วหน้าก็จะร้อนฝ้าก็จะขึ้น แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับ ตัวนี้ใส่สบายกว่าเยอะมากจริงๆ ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย ข้อดีข้อที่สองนะครับ ก็คือ lens pancake นะครับ คือเขาจะได้มุมมองที่กว้างกว่า แล้วก็เอฟเฟกต์ พวก God Ray อะไรพวกนี้ก็จะน้อยกว่าด้วยนะฮะ ข้อดีข้อต่อไปนะครับ Resolution ความละเอียดต่อตา สองหนึ่งหกศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็คมกว่า Quest สอง ขึ้นมานิดหนึ่ง ชัดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูหนังจะเห็นชัดกว่า เล่นเกมนะครับ หนังถ้าเกิดว่าเป็นพวกหนัง สี่ เค แปด เค อะไรนี้ก็จะเห็นชัดเจนกว่า ส่วน ข้อดีข้อต่อไปก็คือ Color Pass Through ครับ อันนี้ ใส่แล้วเราสามารถหยิบมือถือหยิบของหยิบอะไรได้ โดยไม่ต้องถอดแว่นครับ แถมเป็นสีด้วยชิวๆ ข้อดีข้อต่อไป จอย tracking ดีครับ ตั้งแต่ใช้มาไม่มีเอ๋อเลยนะครับ ไม่มีไม่มีแบบจอยเด้งไปนู่นไปนี่ไม่ไม่ไม่เจอนะครับ คือตอนผมใช้ Quest สอง มันเคยเจออยู่ครั้งเดียวหรือไงนี่แหละ ถือว่าน่าจะพอๆกันครับจอย ข้อดีข้อต่อไปนะครับ คือตัวนี้ support Wi-Fi หก เรียบร้อยครับ Wi-Fi หก ก็จะได้ความเร็วมากกว่า Wi-Fi ห้า ประมาณหนึ่งนะครับ ข้อดีข้อต่อไป Streaming Assistant นะครับ ก็ใช้งานได้กับ Steam vr โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใช้ ถ้าเราใช้ Steam vr เป็นหลัก เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ Virtual Desktop ก็ได้ ก็ใช้ Streaming Assistant ตัวเดียวได้ครับ ข้อดีข้อต่อไปที่ ไม่ดูนะครับ แกะทำความสะอาดง่ายครับ เป็นแม่เหล็ก ปึ๊บ ต่อไปมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ แบตหมดโคตรเร็ว <laughs> หมดเร็วจริงๆครับ ชั่วโมงเดียวหมดแล้ว store แอปน้อยนะครับ แล้วก็ซื้อของภายในแอปได้ลำบาก และซื้อยากมาก อันนี้ก็เป็นข้อเสียหลักๆเลยนะฮะ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ บางคนก็เจอปัญหาหน้าจอนะครับ พวก Black Dot พวก Mula Effect อะไรพวกเนี้ย ที่ผมให้ดูไปก่อนหน้านี้นะฮะ ข้อต่อไปครับ คือ track มือไม่ work เลยครับ คือ Oculus Quest สอง อ่ะ ตอน track มือมาใหม่ๆ ผมลองเล่น คือเขามีเกมหนึ่งให้เล่นนะครับ ที่เป็นเกมคล้ายๆเกมแม่มด ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน คืออันนั้นอะ track มือ work มากเลยนะฮะ คือ คือแบบมือไม่เด้งไม่กระตุกอะไรเท่าไหร่เลย แต่ว่าผมลอง track มือของเจ้า Pico สี่ เนี่ย มันไม่ work เลยฮะ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ ก็คือไม่มี YouTube vr นะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของเดียวกับ TikTok นะครับ คือเป็นเจ้าของเดียวกับ TikTok แท้ๆ แต่แอป TikTok ดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ วิดีโอ TikTok ในใน Pico Video ครับ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับก็คือต้องซื้อ Virtual Desktop ครับ เพื่อที่จะปลดปล่อยความสามารถบางอย่างของเจ้าตัว Pico สี่ ออกมาครับ คือถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าซื้อเราจะทำอะไรได้มากขึ้นเยอะเลยฮะ คือที่แน่ๆก็คือได้ได้เล่นเกมของ Oculus ด้วยฮะ ถ้าถามผมนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ vr Standalone สักตัวหนึ่งตอนเนี้ย แต่ยังไม่เคยมี vr มาก่อนสักตัว จะซื้อตัวไหนดีระหว่าง Quest สอง กับ Pico สี่ ผมก็จะตอบแบบนี้แล้วกันครับว่าก็ซื้อได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า Quest สองอ่ะจะ user friendly มากกว่า Pico สี่ ครับ แล้ว Quest สอง ก็น่าจะเหมาะกับมือใหม่ vr มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าต้องการประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วพอมีความรู้เรื่องคอมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย ผมว่าก็จัด Pico สี่ ได้โลดเลยครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าแต่ละอย่างก็หาวิธีดูตามในเน็ตใน Google ได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีเคยมีตระกูล Quest อยู่แล้ว แล้วก็ซื้อเกมของ Quest ไปเยอะละ แล้วก็เน้นแต่เล่น Stand Alone จะซื้อ Pico สี่ ดีไหม อันนี้ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องซื้อครับ อย่างนั้นรอ Quest สาม ดีกว่า เพราะว่าถ้า Stand Alone อ่ะ Pico ไม่ work ครับ เพราะว่าแอปเขายังน้อยอยู่ แล้วก็ซื้อของซื้ออะไรยาก รอ Quest สาม ดีกว่าฮะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ vr ไร้สาย เน้นเล่น พี ซี vr มีคอมแรงๆ มีการ์ดจอแรงๆ ภาพสวยๆเงี้ย อย่างนี้ผมตอบเลยครับ ก็ซื้อ Pico สี่ ไม่ต้องคิดครับ แล้วถ้าเกิดว่าเคยมี Quest หนึ่ง Quest สอง แล้ว แต่ว่าขายทิ้งไปแล้ว แล้วก็เคยซื้อเกมเกมใน Quest แล้วก็เคยซื้อเกมทั้ง Steam vr แบบนี้ เล่นทั้ง Stand Alone แล้วก็เล่นทั้ง พี ซี vr แบบนี้จะเอาอะไรดี ถ้าถามแบบนี้ผม ผมว่าซื้อ Pico ได้เลยเหมือนกันฮะ ก็คือคือซื้อเล่นซื้อเล่นรอดู Quest สาม ออกปีหน้า แล้วค่อยว่ากันอีกทีครับว่าจะขาย Pico ซื้อ Quest สาม หรือว่าจะเก็บ Pico สี่ ไว้ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า Quest สาม สเปคจะเป็นยังไง ครับผมสุดท้ายวันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ